我们资源是有限的，不是想用多少就用多少。
นายหวัง ก่วงหวา
过去是资源保障型，
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของจีนกล่าวว่า
现在我们要转变到资源约束型，
ในปี
啊，用有限的资源
สองพันยี่สิบสามนี้ การทำงาน
满足更大的、
และชีวิตในสังคมจีน
更大规模的发展。
จะฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว กระตุ้นให้มีชีวิตชีวาในตลาดมากขึ้น และปล่อยศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ ตามเป้าหมายที่ปีนี้ จีนจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้ดีขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจ และจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ระหว่างกระบวนการพัฒนาในปีนี้ โดยหลายโครงการของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของจีนนั้นจะเริ่มดำเนินการ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญมากต่อเสถียรภาพการเติบโตในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จีนยืนหยัดในการปกป้องและจัดการระบบภูเขา น้ำ ป่าไม้ ทุ่งนา ทะเลสาบ หญ้า และทะเลทราย เพื่อยกระดับความหลากหลาย ความมั่นคง และความยั่งยืนของระบบนิเวศในอนาคต โดยจีนนั้นจะสร้างอุทยานแห่งชาติประมาณ ห้าสิบ แห่งในพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อสร้างระบบอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีอุทยานแห่งชาติจีนเป็นศูนย์กลางด้วย